สวัสดีค่ะ
เอ้าสวัสดีครับผมไม่บอกกันเลยว่าเริ่มแล้วอะไรเนี่ยเอากระดาษอะไรมา อ๋อ
กระดาษเดิมไง
กระดาษเดิม ปกติผมจะถือนะวันนี้น้องปั่นถือเองนะครับมาถึงก็ฝากเลย เนาะศรีราชาแคมป์ @ศรีราชาแคมป์ของเรานะครับสำหรับ LINE แอด โอเคครับมาดูวันนี้มีอะไรมา เอาพัดลมมาเล่นทำไมเนี่ยพัดลมอะไร
อะไร
เอาไว้ทำอะไรคะ
มันเป็น
พัดลมไปที่บ้านเหรอ เราไปแคมปิ้งได้เหรอ
ได้มันมีไฟแล้วก็พัดลมเสริมด้วย
เหรอไหนมันชื่ออะไรดูดิ ไม่เคยเห็นนะดู
นี่
Fan and LED light ไหนดูดิ
แฟน
จริงเปล่า
LED light
ให้ท่านผู้ชมดูดิ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างใหญ่เปล่า Fan and LED light หนักไหมเนี่ย
หนักอยู
หนัก่ไม่หนักเองแค่450 กรัมเองเนี่ยนะมาดูหน้าตาเป็นยังไงมา นั่งดูอีกแล้วเรานี่เปิด มา เปิด แกะออกมาอึ๊บนี่นะเป็นอย่างนี้
ว้าว แกะออกมาใหญ่
กล่องนะครับแล้วก็มี
ที่ชาร์จ
สายชาร์จให้ นะครับ
นี่ ออกมาแล้ว
หน้าตาเป็นอย่างนี้เองตัวนี้ก็คือใช้
แล้วก็เอาไว้แขวนได้อย่างนี้นะคะ
แขวนอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่
โอ้โห
แขวนอย่างนี้แขวนในเต็นท์เราไงแต่ตัวนี้ใหญ่มากนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ดูดิดู22 เซน นี่อ่ะนี่มานี่22 เซนแต่ใบพัดเนี่ย นะครับใบพัดนี่เท่าไหร่ดูดิ15 เซนนะใบพัดไม่ใบมันไม่ใช่ใบพัดแข็งนะหนูนะ
เป็นใบพัดอ่อนยางยางยางเป็นยางนะ
ใบพัดอ่อนนะครับนี่ข้อดี แล้วก็จะมีปุ่ม เนาะ2 ปุ่มให้เราเปิดพัดลม นี่คือเปิดพัดลมแล้ว
อันนี้คือเปิดไฟ
อันนี้คือเปิดไฟใช่
เปิดไฟ
นะเดี๋ยวเราค่อยดูว่าไฟสว่างเปล่าตอนปิดไฟ
แล้วก็ปิดไฟ
พัดลมมีสอง step
โอ้มี
มีเบาแล้วก็ มีแรงเลยนะดูดิโอ้โหแรงไหมเนี่ยโอ้ผมปิวเลยผมปิวแรงเหมือนกันนะเนี่ย
เย็นมากเลย
ก็มี2 step นะครับพัดลม กด step ที่3คือปิด นะครับ แล้วก็อันนี้สามารถเปิดพัดลม2 step แล้วก็เปิดไฟได้เลยนะใช้การชาร์จแบตนะข้างหลังมีที่ชาร์จ USB ใช้นานกี่ชั่วโมงดูดิ โอ้12 ชั่วโมงเลยอ่ะ
โอ้
12 ชั่วโมงนะครับตัวนี้สำหรับการชาร์จแล้วก็ไฟเนี่ยสว่างที่100 ร้อยลักเลยอ่ะ สว่างมาก นะเขาบอกมาอย่างนั้น นะครับ คือข้อดีอย่างหนึ่งคือนี่ครับใบพัดมัน นิ่ม
โดนแล้วไม่เจ็บ
โดนแล้วไม่เจ็บนะแต่ว่าแรงมาก
เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บนี่
ไหน โอ้ นิ้วขยับ
แต่ไม่เป็นไรโอเค มาดูความสว่างร้อยลักดิแล้วก็เนี่ยใช้ในเต็นท์ก็แค่นี้เอง
ความสว่างปิดไฟ
เอาปิดไฟให้หน่อย อ่ะปิดไฟนี้ด้วยลองดูดิสว่างปะ โอเคหนูว่าถือ
ไฟนู่นอ่ะไฟนู่นอ่ะ
เดี๋ยวปิดให้อ่ะ เดี๋ยวให้ผู้ชมดูดิสว่างแค่ไหน โอ้โห วางไหมละวางไหมละวางไหม
สว่างมากนะครับ
ดูดิปิดดิถ้าปิดดิปิดดิ
ปิด แนวแนว
ปิด เปิดสว่างมาก ร้อยละแขวนในเต็นท์
ถ้าพร้อมพัดลมด้วยยิ่งเย็น
พร้อมพัดลมก็ นี่ดิดูดิ ไฟพร้อมพัดลมเอาอยู่เฉยๆท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าผมหนูปิวกันแรง
เย็นมาก
นะ 12 ชั่วโมงนะครับ ขนาดกระทัดรัดมากๆเหมาะมากเลยเนี่ย
ช่วงหน้าร้อนนี่เหมาะมากเลยครับ
อ่ะถือไว้ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรพัดลมก็เท่านี้นะครับให้ดูว่ามัน
อ่ะเดี๋ยวจะไปเปิดไฟอันอื่น
มีอะไรบ้าง การใช้งานก็มี2ปุ่มปิดไฟ ปิดไฟจะเป็นรูปไฟอยู่ นะครับส่วนพัดลมก็จะเป็นรูปพัดลมอยู่ แล้วก็อันนี้เราสามารถใช้แบบตั้งได้นะตั้งอย่างนี้ได้ ตั้งที่พื้นได้ ตั้งอย่างนี้ แล้วก็เปิดพัดลมได้เลย หรือว่าจะเปิดไฟก็ได้นะครับ ปิดไฟพัดลมระดับที่2แรงมาก ตั้งที่พื้น แขวนในเต็นท์ นะครับเป็นเต็นท์ละเลยอันนี้ขึ้นมาด้วยน้ำหนัก450 กรัม เบามากแค่นี้เอง นะครับในกล่องก็จะมีสาย USB ให้พร้อมเรียบร้อยเลย นะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรเก็บโชว์ก่อน โชว์แค่นี้ก็พร้อมมีถุง ใส่ให้พร้อมเลย ชึบ หลังจากใช้งานก็เก็บเข้ากล่องเดิมเรียบร้อย โอเคฟึบฟึบเสร็จแล้วนะครับกับพัดลม Fan and อะไรเนี่ย Fan and Light LED Light
แฟ
นะครับดูตรงนี้ดูตรงนี้
น ไ
สุดท้ายดูตรงนี้เลยนะครับ22 เซน พัดลม 15 เซนแสงสว่างที่100 ลักนะครับใช้ถ่านนะถ้าเปิดพัดลม ต่ำๆเนี่ยได้30 ชั่วโมงนะครับถ้าเปิดพัดลมแรงๆคือระดับที่2ได้12 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ใช้การชาร์จ USB นะ เบามากโอเคครับวันนี้ก็
เบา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  เบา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 
ก่อนจบ ฝากก่อนฝากอะไรเนี่ย Line แอดศรีราชา
แคม
แคมป์นะครับแอดเข้ามาหรือดูใต้ท้ายวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้าตัวนี้สำหรับวันนี้ก็ เกือบจะสวัสดีแต่โชว์มีของดีมาโชว์อีกแล้ว ข้างหน้าครับใครอยากดูเลยติดตามแล้วกันว่าจะมีอะไรพัดลมดีๆนะครับทยอยเข้ามาหลายๆตัวเพื่อเตรียมสำหรับหน้าร้อนที่จะมาถึงแล้ว สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย